มานะครับจะเป็นวิธีการเปลี่ยนหัวเซ็นเซอร์นะครับ เนื่องจากว่าตัวแล้วแต่มาตรฐานในการ ทดสอบนะครับ แล้วก็หัวเซ็นเซอร์ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือมี 340 420 นะครับ แล้วก็ TUV นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราเปลี่ยนมาตรฐานนะครับ เราต้องทำการ เปลี่ยนหัวเซ็นเซอร์เองนะครับ หัวเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับ เปิดประตูด้านข้างออกมาได้เลยนะครับ ก็แนะนำก็เป็น ผู้ชายนะครับในการถอดครับ เพราะว่าฝาก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ วิธีการถอดหัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนสปริงนะครับ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นใช้2มือนะครับ ยกขึ้นดึงออกมานะครับ แล้วก็ กดคลิปตรงนี้เอาออกได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว 340 นะครับ ถ้าเกิดใช้ก็ต้องใช้ ให้เหมือนกันทั้ง 3 หัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้เสียบใส่ไปแล้ว มันจะขึ้นDetect โชว์ที่หน้าจอเครื่องได้เลยนะครับ ฝาตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด2ด้านนะครับ ก็คือด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็ ฝั่งนู้นเราก็ไปเปิดฝั่งนู้น เอาได้เลยนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ง้างๆตัวนี้หน่อยนะครับ ง้างนะครับเขาก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ก็จะมีล็อก ถ้าเราเข้าล็อกปุ๊บเราก็โยกโยกโยกจะตรงพอดีเลยนะครับ จะเป็นเบ้านะครับ เป็นบ่าไว้รองรับหัวเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการถอดใส่หัวเซ็นเซอร์นะครับ